ไปที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสนะครับจุดนี้ก็ต้องเร่งฟื้นฟูเยียวยาเหมือนกันโดยเฉพาะโซนไข่แดงโซนที่อยู่ใกล้กับโรงงานพลุระเบิดต้องวางผังเมืองกันใหม่เพื่อที่จะบริหารจัดการกันใหม่นะครับณจุดนั้นที่สำคัญชาวบ้านเขาได้เลือกช่วยกันเลือกแล้วนะครับว่าจะเลือกแบบไหน
บางคนมาบอกว่าฉันไม่รู้
เจ้าของบ้าน58 รายที่สร้างอยู่ในโซนที่ตั้งของโกดังพลุระเบิดหรือว่าโซนไข่แดง
ผมไม่รู้
โซนนั้นเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ25 ไร่ครับแบ่งเป็น75 แปลง วันนี้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาเลือกผังจัดรูปที่ดินใหม่3ทางเลือกนะครับหรือว่า3แบบด้วยกันซึ่งสำนักงานจัดรูปที่ดินร่วมกับโยธาธิการจังหวัดนราธิวาสจัดการประชุมขึ้นเจ้าหน้าที่ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบถึงความหลากหลายของผังทั้ง3แบบที่ต่างกันออกไปนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็สาธารณูปโภคครับ
ประชาชนร่วมกันลงมติในที่ประชุมเลือกผังเมืองที่เลือกคือแบบที่3นะคะเป็นการวางรายละเอียดก็คือตำแหน่งและรูปแปลงที่ดินใกล้เคียงกับของเดิมเลยค่ะเนื้อที่แปลงที่ดินจะลดลงมาเล็กน้อยแล้วก็ลดถนนบางสายแต่จะขยายความกว้างจากถนนเดิมออกไปจะเพิ่มทางเดินเท้าเชื่อมระหว่างถนนแล้วก็เพิ่มสวนสาธารณะและลานอเนกประสงค์เอาไว้ตอนกลางของพื้นที่นะคะเพื่อจะได้เข้าถึงง่ายกันทุกกลุ่มค่ะ
มติดังกล่าวสามารถดำเนินการได้ครับแต่รอการเคลียร์พื้นที่โดยเฉพาะจุดโกดังระเบิดคาดว่าช่วงต้นเดือนกันยายนนี้เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปจัดรูปที่ดิน เพื่อที่จะจัดสรรพื้นที่ให้กับประชาชนได้นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ให้สัมภาษณ์ถึงการบริหารจัดการเงินบริจาคที่มียอดเงินกว่า 28 ล้านบาทครับว่าจะให้ความสำคัญในการนำไปใช้ซ่อมบ้านแล้วก็สร้างบ้านของผู้ประสบภัยโดยเฉพาะกลุ่มที่บ้านเสียหายทั้งหลังแล้วก็บ้านที่เสียหายบางส่วนซึ่งตอนนี้เนี่ยเบิกเงินไปเป็นค่าวัสดุมาใช้ซ่อมบ้านแล้วกว่า1 ล้านบาทหากเงินกองทุนจากการบริจาคยังมีเหลือก็จะช่วยเหลือเรื่องเครื่องมือในการประกอบอาชีพให้กับผู้ประสบภัยครับ
จากการเปิดบัญชีแล้วก็ไปเบิกวัสดุมาในการซ่อมบ้านเนี่ยอยู่ที่ตัวเลข1 ล้านเศษ นะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยในส่วนของแผนที่เราคุยกันไว้เนี่ยในส่วนของเงิน กองทุนเนี่ยจะพิจารณาใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมและก็สร้างบ้านเป็นสำคัญนะครับแต่ถ้าเมื่อหลังจากนั้นเมื่อซ่อมสร้างเสร็จแล้วเงินยังมีเหลืออยู่ก็คงจะได้พิจารณาในการที่ช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องมือประกอบอาชีพนะครับให้กับกลุ่มผู้ประสบภัย
สำหรับผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินชดเชยเยียวยาจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มีทั้งสิ้น 9 คนนะครับคนละ 10,000 บาทแล้วก็จะได้เงินจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนราธิวาสผู้เสียชีวิต 9 คนคนละ 200,000 บาทรวมเป็นเงิน 1,800,000 บาทครับแล้วก็มีเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบกระทรวงการคลังค่าจัดการศพคนละ 29,700 บาทครับ
นอกจากนี้ยังจ่ายเงินชดเชยตามระเบียบกระทรวงการคลังเป็นเงินเกือบ 6 ล้านบาทนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเปราะบางตามหลักเกณฑ์ของพอช.นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบ ช่วยในการซ่อมแซมบ้าน การจ่ายไฟ วางท่อประปา ส่วนด้านคดีค่ะ นอกจากสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังที่เกิดระเบิด จะถูกนำตัวไปสอบสวนที่ตำรวจภูธรนราธิวาสพร้อมขออำนาจศาลจังหวัดนราธิวาสฝากขังไปตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีคำสั่งคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนค่ะ
ล่าสุดครับตำรวจได้เชิญตัวนายจ้างซึ่งเป็นผู้รับเหมาต่อเติมชั้นวางสินค้าในโกดังเก็บพลุ มาสอบสวน แล้วก็แจ้งดำเนินคดีใน 3 ข้อหาครับทั้งเรื่องของความประมาทการไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกและป้องกันอันตรายในการทำงาน และข้อหาสุดท้ายก็คือการจ้างงานลูกจ้างโดยไม่เป็นไปตามระเบียบทางราชการนะครับ พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็ขออำนาจศาลจังหวัดนราธิวาสฝากขังเป็นผู้ต้องหาคนที่ 3 ในคดีนี้ครับ